สวัสดีครับ พี่น้องทุกท่านครับ พบกับผมทิดเกียรตินะครับจาก เพจที่นี่โคกลอย รวมถึงช่อง YouTube นะครับอีสานบ้านเฮา สำหรับคลิปนี้ครับแรงๆนะครับ วันที่แปดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ สิพาพี่พน้องมาติดตามผลงานนะครับติดตามเมืองผลงานครองไส้ไก่ ที่ผมได้ขุดไว้ และก็ได้ลงคลิปไว้นะครับ สามคลิปนะครับตั้งแต่เริ่มขุดจนมาถึงตอนปูผ้าพลาสติกนะครับ โดยปกติแล้วนะครับ สำหรับครองไส้ไก่ที่ผมขุดนะครับ ซึ่งเลี้ยงปลาดุกนะครับในบ่อพลาสติก ผมจะเฮ็ดไว้นะครับสี่คลิปนะครับมีสี่ อี พี นะครับ แต่ว่า อี พี สุดท้ายนะครับ อี พี ที่ผมปล่อยปลา ตัดคลิปไว้แล้วครับพี่น้องครับ อยู่ดีๆคลิปก็หายนะครับวิดีโอก็หาย ก็เลยบ่ได้ลงคลิปที่สี่นะครับตอนคลิปปล่อยปลานะครับ ซึ่งกับผมก็ปล่อยไว้นะครับสี่ร้อยตัวนะครับเป็นปลาดุก เป็นปลาดุกทั้งเบิดนะครับสี่ร้อยตัว ซึ่งปลาสี่ร้อยตัวนะครับกับผมก็ปล่อยมาได้นะครับเป็นเวลา เดือนหนึ่งแล้วนะครับคลิปนี้ก็เลยสิพาพี่พน้องมาอัปเดตมึงนะครับสำหรับปลาดุก เลี้ยงในบ่อพลาสติกนะครับที่เป็นการขุดด้วยจอบนะครับ ปูพื้นด้วย ผ้าพลาสติกนะครับ ปลาทั้งเบิดสี่ร้อยตัวนะครับเป็นปลาดุกพันธุ์ รัสเซียนะครับปลาดุกพันธุ์รัสเซียปล่อยไว้ ส่วนทางนี้ก็จะเป็นนะครับปลาผักเสียนนะครับที่กับผมได้วานไว้ ใครอยาก กินสมผักเสียนนะครับมาเก็บได้นะครับพี่น้องครับมาเก็บได้บ่ว่ากันนะครับ มาเบิ่งน้ำกันครับพี่น้องครับปลาดุกนะครับ อายุหนึ่งเดือนนะครับ ก็มีปลาบอเหลือบอนะครับน้ำอาจจะดำแน่จักหน่อยนะครับพี่น้องน้ำอาจจะดำแน่จักหน่อย เพราะว่าสองสามมื้อที่ผ่านมานะครับก็มีฝนตก ติดต่อกันหลายมื้อนะครับ เฮ็ดให้ดินขอบบ่อนี่นะครับ น้ำสะดินลงมานะครับเฮ็ดให้น้ำดำน้ำค้ำไว้ เดี๋ยวสิหาวิธีทางนะครับแก้ไขต่อไปนะครับ เป็นปลาดุกนะครับหนึ่งเดือนนะครับ ก็ถือว่าโตใหญ่พอสมควรนะครับ ปนหนึ่งปนได้เลยนะครับ เห็นชุดเขียวนั่นนะครับอ่าชุดเขียวนั่นเป็นจะเป็น แหนแดงนะครับผมนำมาปล่อยไว้นะครับ เพื่อให้มันเป็นการนะครับ เฮ็ดให้ทำ เฮ็ดให้น้ำหรือว่าธรรมชาติสมดุลนะครับ โซนทางนี้น่าจะง่ายครับตรงกลางนี่ง่าย การให้อาหารปลาดุกนะครับหรือให้อาหารปลานะครับเราต้องให้ให้ทั่วถึงนะครับ บ่แม่นว่าให้อยู่จุดเดียวนะครับปลา อ่า บางโตนะครับมันก็ตื่นตัวใหญ่นะครับมันก็บ่กล้าไปกินอาหารฟังทางพุ่นได้นะครับ ก็ต้องให้ทั่วถึง ต้องขออภัยพี่น้องในจังน้อยนะครับกล้องอาจจะซ้ายไปซ้ายมานะครับเพราะว่าถ่ายพร้อมนะครับ ถ่ายกล้องไปพร้อมนะครับให้อาหารปลาไปพร้อมนะครับ กล้องอาจจะเป็นซ้ายๆสั้นๆนะครับ โซนทั้งขอบนี่ก็ปลูกตะไคร้ไว้กินนะครับพี่น้องกำลังเขียวงามนะครับถือฝนนะครับ ปลูกตะไคร้ไว้นะครับ หลายกอน้ำกันเลยทีเดียว สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะครับมีพื้นที่น้อยๆนะครับ พื้นที่น้อยๆอยากจะเลี้ยงปลานะครับก็สามารถขุดได้นะครับไม่ต้องขุดง่ายครับขุดจาก สองเมตรคูณสองเมตรก็ได้เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ หรือว่าขุดเมตร คูณห้าเมตรทั้งสี่ก็ได้นะครับเอาเท่าที่แห้งเฮาขุดได้นะครับ ไว้กินนะครับในครัวเรือนของเฮานะครับ ครับนี่ครับเป็นการอัปเดตนะครับ บ่อปลานะครับขุดด้วยจอบ ขุดลักษณะคลองไส้ไก่นะครับ จุดด้วยจอบขุดด้วยจอบนะครับ ปูพื้นด้วยผ้าพลาสติก ความยาวสิบสี่เมตรนะครับบ่อนี้นะครับส่วนบ่อพูนไกลๆนะครับมองเห็นขาวๆนุ่นยังไม่ได้ปล่อยปลา นะครับรอให้รุ่นนี้มันได้อายุจักประมาณ เดือนครึ่งก่อนนะครับจะนำมาปล่อยเพื่อให้มันเป็นรุ่นเป็นหุ่นไปนะครับ ฝากกดติดตามน้ำนะครับกับช่อง YouTube นะครับอีสานบ้านเฮารวมถึงเพจนะครับ ที่นี่โคกลอยนะครับ เพื่อที่จะได้อัปเดตนะครับ การเป็นอยู่การเป็นจินนะครับ แบบอีสานบ้านเฮานะครับให้พี่น้องทางไกลนะครับบ่ว่าจะเป็นเมืองนอกเมืองหน้าต่างจังหวัดก็ดีนะครับ กรุงเทพกรุงไทยให้ได้เบิ่งนะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ การดำรงชีวิตแต่ละมือนะครับ สำหรับที่นี้ครับกับผมทิดเจี๊ยบนะครับ ก็ต้องขอลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ